ในคลิปนี้ผมสร้าง map Squid Game ใน Minecraft แล้วพาแฟนมาแกล้งเล่นเกมต่างๆ เช่น AEIOU เกมแกะน้ำตาล แล้วไม่บอกดีกว่านะทุกคนไปดูคลิปกันเองเลย กดไลค์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ไม่ โอเคทุกคนนี้พี่หวานก็อยู่ด้านบนนะผมนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปปลุกพี่หวานเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำการปลอมเสียงให้ทุกคนฮัลโหลนักโทษทุกคนตื่นได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงปืน เดี๋ยวนะ ที่ไหนเนี่ย
กลัวไปสิ
อุ้ยอะไรทำไมเตียงเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะอุ้ยแล้วใครอ่ะใครอ่ะเฮ้ยมีปืนด้วยทุกคน
สวัสดี
เฮ้ย
ยินดีต้อนรับสู่ Squid Game เล่น ลุ้นตาย
Squid Game เหรอเฮ้ยทุกคนนี่มันหนังอันนั้นนี่หนัง Squid Game ที่หวานเคยทำไปอ่ะ
เชิญลงมาเล่นเกมได้แล้ว เล่นรอดไอ้ชนะเท่ากับรอดแพ้เท่ากับตาย
เล่นเกมโอ้ โหไม่อยากเล่นเลยอ่ะแล้วเรามาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยทุกคนนะ
มันจำเสียงผมได้จริงๆเหรอทุกคน
ไม่ได้เราไม่ได้เอาบัตรเชิญอะไรมาซะหน่อย
บอดเชิญติดอยู่ที่ก้นคุณต่างหากล่ะ
คนเหรอไม่เห็นมีเลย
เอาเป็นว่าฉันยัดเข้าไปในรูตูดเธอแล้ว
โอ๊ย อีสกปรกทำไมนายมาแตะอ่างตูดฉันด้วยอ่ะแล้วฉันทำยังไงให้ถึงจะออกไปจากที่นี่ได้
ต้องเล่นเกม
โอ้เล่นเกมอย่างเดียวเลยเหรอเล่นเกมอะไรล่ะเกมเกมจ้องตาไหมใครกระพริบตาก่อนคนนั้นแพ้
ได้
ดะโอ้โหถอดหน้ากากมาสิถ้าอย่างนี้ใครจะรู้ว่าหลับตาหรือไม่หลับตาล่ะ
<laughs> ถอดหน้ากากไม่ได้มันคือความลับ
โอ้ความลับโอ้งั้นก็ไม่หนุกแล้วไม่เอาแล้วเกมจ้องตาถ้าคุณหลับตาก็ไม่เห็นอยู่ดีเออเล่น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 เอาพาไปเล่น
ไม่เล่นก็ตาย มาเล่นสควิดเกมกันเดี๋ยวนี้มาสแกนใบหน้าตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย
โอ้ อะไรอ่ะ สแกนไม่ได้ด้วยโอ้ต้องยิ้มใช่ไหมโอเคโอเคทุกคนชี ซิวเนี่ยโดนจับมาจริงไปะเนี่ยทุกคนทำไมเราชิวจัง
สวยมากหน้าเหมือนหมาที่บ้านฉันเลย
เอ้ยโอ้ย
<laughs>
ปืนฉันแย่งปืนมาได้นะ
อย่าคิดตุกติก
เออเปล่าค่ะเปล่าค่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ตามฉันมา
ตามค่ะตาม
ชีวิตเกมที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นก็คือตายแล้วตายได้เรื่อยๆแต่ต้องเล่นจนกว่าจะจบ
ทำไมคะ โอ้ตายแล้วเกิดใหม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยโดนตบ
โอเคค่ะไหนเกมอะไรเกมแรกเนี่ย
<laughs> มันคือเกมที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
ไม่บอก
อ๋อเกมไม่บอกโอเคโอเคพอเข้าใจได้โอ้แล้วเนี่ยทำไมไกลจังอะเดินเข้าไปเลยเหรอแล้วกล่องเนี่ย
เชิญเดินเข้าไปเลยครับ เอาให้กินนมครับเพิ่มพลัง
อะไร เรากินอันเดียวไม่อิ่มทุกคนเอาไปสามอันเลยมาโอเคค่ะ
อิ่มครับไม่ครับห้ามโกงครับ
อ๋อโอเคอ่ะเก็บไว้แล้วค่ะ
เข้าไปเลยครับ
โอ้โห
เกมนี้มีชื่อว่า A E I O U
ดูออก เลย โอ้ยน่ากลัว
เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นเด็กเองแล้วผมก็จะพูด A E I O U ถ้าคุณอยู่ไม่ทันคุณเท่ากับตาย
โอเค
แต่รอผมแป๊บหนึ่งคุณพร้อมหรือยังครับ
ไม่พร้อมก็ต้องได้พร้อมแล้วล่ะค่ะ
เมื่อคุณวิ่งมาได้คุณจะต้องเข้าบ้านหลังนี้เห็นหรือเปล่า
ได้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 มา
มาครับพร้อมนะครับ
เอ้ยไม่ พร้อมเลย
A E I O U A E I O U A E I O U A E I O U
น่ากลัว น่ากลัวอุ้ยยังไม่ได้ขยับเลยคุณยิงอะไรเนี่ยคุณขี้โกงเหรอ
นกมันบินผ่านครับเลยยิง
โอ้งั้นก็ตายดีโหขี้โกง อ่ะ
A E I O U A E I O U
เอ้ย
A I O U A I O A I O A I O A
<laughs>
E I O U
กลัว
ขำอะไรไม่ทราบ
อะไรนะ
ขำอะไรครับ
ไม่ได้เหรอมันก็
โอเคครับ
โอเคครับ
มันไม่รู้เสียงผมจริงๆเหรอทุกคน
<laughs>
A E I
อุ้ย
O U ถือว่าหยุดทันนะฉันให้อภัยเลยแล้วกัน A E I O U คุณต้องเริ่มเล่นใหม่ครับตั้งแต่แรกเลยครับ
<laughs> เอ้ยเกือบแล้ว เกือบถึงแล้วอะ
คุณต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่แรกเลยครับ
โอเคครับเอาใหม่ก็ได้ครับ
A E I O U A E I O
<laughs>
U A E
เออ
I
<laughs>
O U
เอ้ยน่ากลัว
A E
<laughs> ถึงแล้ว
I O U
ถึงแล้ว
เอ้าถึงได้ไงเนี่ย
ฉันเก่งไงอุ้ยมันมีห้องตรงนี้ด้วย
เอ้า ทำไมเธอผ่านได้ยังไงกัน
เออฉันเก่งยังไงล่ะคุณแบบมัวดูนกอะไรบนฟ้าอะไรก็ไม่รู้
โอ้นี่คือเกมใหม่ของ Squid Game นะเป็นเกมเลือกประตูถ้าเลือกผิดเท่ากับตายนะเดี๋ยวฉันขออนุญาต
นี่ ประตูอีกแล้วคุณ
spawn point ให้เธอก่อนละกันนะเอาเป็นอย่างนี้ดีไหมถ้าฉันเดินเข้าไปนะแล้วฉันยืนอยู่หน้าประตูไหนอ่ะเธอต้องเลือกให้ถูกแล้วฉันยืนอยู่หน้าประตูนะถือว่าเธอรอด
ไม่ดี ได้ เดินขนาดนี้เดินขนาดนี้อ่ะ
เดินมาได้เลย
ไม่รู้ เขาอาจจะเหลี่ยมก็ได้ทุกคน เนี่ยก็ถูกดีว่ะอ๋อโอเค
อ๋อไม่ได้ฉันต้องไปเซตตัวก่อนนะแป๊บนึงนะฉันน่าจะผิดพลาดนิดหน่อยนะถ้าเลือกผิดก็ตายเข้าใจไหม
อะไรถูกแล้วอย่างนี้เลยถูกแล้วโอ้โหหายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ย
โอเคเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยครับ
ไม่โอเค
เดินเข้ามาเลย
ไม่โอเค อันนี้แล้วกัน
โอเคครับคุณถูกกำจัดคุณถูกกำจัดครับ
ไม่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  ไม่อาจจะ โอ้ไม่ ให้แก้ตัวเลยอ่ะ
ไม่มีคำว่าแก้ตัวครับเดินมาใหม่ครับ
คุณไม่โอ้อะไรเนี่ยคุณต้องดึงไปสิคุณไม่ได้ spawn point นะ
ได้ ครับผมได้ครับมาเลยครับมาเลยครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดินมาเลยครับนี่คือด่านสุดท้ายแล้วครับถ้าผ่านก็คือผ่านครับโอ้ย
อุ๊ยอะไรยิงทำไมเอ้า
ผมหมั่นไส้ครับพอดีเมียที่บ้านขี้บ่น
อะไรวะเนี่ ยคือแบบเราจะแพ้จะชนะไม่เกี่ยวเลย
มาด่านต่อไปกันเลยครับนี่คือด่านแกะน้ำตาลครับผมจะเอาอันไหนครับ
โอ้ โหเออไม่เอาอะไรเลยได้ไหม
เอาครับผมนะครับในกดปุ่มตรงนี้นะครับเพื่อเอา
เอา ไหน
น่าจะเอาน้ำตาลนะครับว่าจะได้เลขไหนนะครับกดเลยครับผม
ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับกดตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
อันไหนอะ
เอาอันนี้ไอ้พวกคุณนี่ใจเกเรเหรอ
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
มันเกเรครับเดี๋ยวผมจะจัดการมันเองนี่ครับกดปุ่มตรงนี้ครับปุ่มตรงนี้
เปิดอะไรอะ อ๋อ ปุ่ม สอง
ไปยืนตรงอันที่สองเลยครับตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
สองครับ วงกลมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยครับอ้า อะไรผู้คุมเขาข้างเหรอ
เขาน่าจะโดนเมียบ่นมาครับเลยโมโหครับ
อะไรเนี่ยโอ้
อันที่สองก็แกะสลักนะครับผมเป็นรูปอะไรเอ่ยน่าจะเป็นรูป รูปล่มนะครับรูปล่มครับ
คืออะไรอะ เอาไม่ใช่ว่าอันนี้เหรอโอเคล่มล่มโอเคล่ม
รูป ล่มนะครับนี่อันที่สองครับเดี๋ยวผมมาหาอุปกรณ์ให้แล้วกันนะปกติเขาจะให้ใช้ขวานไม้เดี๋ยวผมจะให้คุณใช้ของให้มันดีกว่าขวานไม้นะครับผม
โอเค อือฮึ
เอาเป็นมือเปล่าดีไหมครับ
เอ่อมันจะทุบได้เหรอคะ
ลองดูสิ
เออลองดูเหรอ เอิ่ม
อ่ะเอาให้ดีกว่านะแกะสลักเดี๋ยวนี้จะแกะผ้าเท่ากับตายเอาให้เหมือนนะ
เปิดมาก็งงแล้วทุกคนเคยนี้ หนึ่งสองเอ้ยอย่ามาใกล้ดิ
ใช่เหรอ ผมเป็นผู้คุมครับ
อย่ามาใกล้กันไป
ผมเป็นผู้คุมครับ
มันเฉียวหลัง
ผมเป็นผู้คุมครับ
หนึ่ง เฮ้ยเป็นไร อะไรเป็นไรเพื่ออะไร เพื่ออะไร
เหลือเวลาอีก5 วินะครับผม
ไม่เห็นบอกเลยว่าจับเวลา
ไม่บอกครับ
ขี้โกงนี่นะ
มันคือมินิเกมแบบ
ทุกคนโคตรขี้โกงอะไรมินิเกมอะไรคุณเล่น Minecraft ด้วยเหรอ
โอ้ห้ามบ่นครับห้ามบ่นครับห้ามบ่นครับถ้าบ่นเท่ากับตายครับ
โอ้ทุกคนบ่นก็ผิด
แกะต่อไปเลยครับ
อะไร อะไรก็ผิดอะไรก็ผิดหมดแหละปลาฉลามขึ้นบกเฮสี่ห้าหกอะจิ้งจกยัดใส่เฮเฮเฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ยเป็นไรถามดิเป็นไรเป็นโรคอะไรทำไมชอบแบบชอบมีปัญหาด้วยวะฮะ
ห้ามร้องเพลงระหว่างแข่งขันครับ ไหนดูซิว่าเหมือนหรือเปล่า
ไม่เหมือนตรงไหนอะปากกามาดม
ไหนครับนี่ครับพลาดนะครับนี่พลาดนะครับ
โอ้โหโอ้ทุกคนโอ้โหทุกคนโอ้โหรีพายไปเลย replay ไปเลยดูเมื่อกี้
<laughs> นี่ครับนี่นี่นี่
โหคนดูมันทำตัวดิเอาจริงอะไรเนี่ยเพื่ออะไรถามก่อนเพื่ออะไรเพื่ออะไร
<laughs>
โอ้ทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าแบบกำลังวิ่งเก็บบล็อกอยู่แล้วอะไรของมันเป็นไรเป็นโรคอะไรโอ้อยู่ดีก็มาทุบของเราเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรฮะ
มาครับเดินตามผมมาครับมาทางนี้ครับ
เพื่ออะไร โอ้ทุกคนดูดิดูเราแกะอย่างสวยอะ
มาเดี๋ยวนี้เลยครับชักช้าจริงๆ
เออรู้แล้วนะพูดมากว่ะอะไรเนี่ยอะไรเกมงัดคอหรือไง
อันนี้เป็นเกมรับลูกแก้ว 10 ลูกครับผม
แล้วสิพูดว่าเล่นทายคู่คือยังไงเล่นไม่เป็น
ก็คือจะต้องแบบว่า พยายามแย่งลูกแก้วของเพื่อนให้ได้ทั้งหมดครับถ้าใครเหลือศูนย์ของคนนั้นแพ้ครับแต่คุณจะต้องมาเล่นกับผมนะครับ
คือยังไงวะไม่เข้าใจคือ
อารมณ์แบบว่าเล่นยังไงก็ได้โจทย์เกี่ยวกับลูกแก้วครับอารมณ์แบบว่าเดี๋ยวสมมติฉันให้เธอทายนะว่า ในมือฉันมีลูกแก้วอยู่กี่ลูกเธอทายถูกอย่างเงี้ยก็มีการพนันกันว่าฉันขอพนัน5ลูกนะถ้าฉันแพ้ก็เอาไปเลย5ลูกแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
หรือจะแข่งขันโยนลูกแก้วก็ได้นะแต่ฉันมีวิธีชนะของฉันล่ะ
อืม อะไร
ส่งลูกแก้วมามันตาย
เปลวลูกเปลวฉันไม่มีฉันไม่มีลูกเปลว
ลูกแก้วเอาลูกแก้วมา10 ลูก
ฉันไม่มีลูกเปลวฉันไม่มีอ้าฉันไม่มีลูกเปลว
เอามา 10ลูกเอามาลูกแก้ว
โอเคอ่ะ ไป ฮิฮิ ฮิฮิ ฮิฮิ
ห้ามโกง
เอาก็เอานายไม่ได้บอกกฎว่าห้ามโกงนายน่ะขี้โกงไม่ใช่ฉันซะหน่อยทุกคนดูมันทำตัวด
ว่าขี้โกงไอ้คนหวานเนี่ย
ิ ดูมันทำตัวดีทุกคนอย่ามาเล่นกับมันอีกนะเอาจริงคือเราไม่ได้อยากเล่นหรอกเราแค่แบบ
เอ้ยเธอเอาไปเอาไปไม่มาเอาที่มือฉัน
เราแค่ โดนไอ้เนี่ยเราแค่โดนอ่ะเอาไป10 ลูกอ่ะพอจะย่างเอาไปพอจะย่างเอาไป20เลยไป30ไป
โอเคฉันชนะแล้ว แต่เธอก็ได้เล่นต่อแหละเพราะเธอเป็นผู้เล่นคนเดียวนะที่มาเล่นนี้
เพื่ออะไร ก็ใช่ไง
มาเร็วมาเร็ว
เกมไม่ดังอ่ะเออเพราะมีผู้คุมอย่างนี้ไง
เกมไม่ดังบ้าอะไรล่ะ
พอมีผู้คุมอย่างนี้คนก็เลยไม่อยากเล่นอ่ะอะไรอย่างงี้
นี่เป็นเกมกระจกนะก็ต้องกระโดดให้ผ่าน
ทำไมเลขมันคืออะไรอะอะไรโบ
ไม่มันไม่ต้องเลือกเลขเอ้ยแปะไว้ที่เดิม
โอเค
เพราะว่าเธอเป็นผู้เล่นคนเดียวนะเธอก็ต้องกระโดดไปว่าไหนถูกกระโดดไปเลยเดาเอาละกันมาไม่สมมุตินะถ้าอันนี้มันสมมุตินี่มีบล็อกจึ๊บนี่ไงนี่ไง
โอ้โหกระโดดกระโดดยังไงอะ อ๋ออยู่ตรงกลางเหรอ
นี่ฉัน spoil เธออันหนึ่งแล้วนะ
คืออ๋อแล้วเราไปตรงกลางเหรอตรงกลางโดดได้เหรอ
ไม่ต้องกระโดดตรงที่มันมีไฟนะอะไรประมาณเนี้ยแบบปึ๊บ จึ๊บอะไรประมาณนี้นะเข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่า
อืม เข้าใจแหละอ๋อก็คืออ๋ออย่างนี้
ใช่แล้ว
แล้วคือยังไงต่อก็คือไปตามทางเอออ้าว อะไรเนี่ย เออยังไม่ทันกดกระโดดเลยยังไม่ทันกด spacebar เลยแล้วเมื่อไหร่มันจะ spawn point ให้
นี่ดูฉันนะดูฉันนะจึ๊บ
ใช่ <laughs> ดูเอานะคนเก่ง
เจ๊ต้องเก่งกระโดดนะ อู้ก็เก่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยก็เก่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไหนเอ่ย
ก็ดูเอาทุกคน อย่ามาแกล้งนะขอแค่นั้นแหละ
อู้คุณนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยอู้เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแล้วรู้ได้ไงว่ามาอันนี้เนี่ยคุณรู้ได้ไงเนี่ย
อ้าว ไม่รู้
มันมีบล็อกอยู่นะทุกคนแบบเป็นบล็อกแบบเนี่ยเป็นเหมือนเป็น
เมื่อไหร่จะ spawn point ให้
บล็อก barrier นะครับนี่ก็นี่กระโดดต่อไปเลยไปเลย
กระโดดยังไงข้างหน้าไม่มีบล็อกซะหน่อย
อ้าวก็ต้องเดาดิอันไหนมันเกมกระจก
เออคือ มันคงถึงมั้ง
คุณกากเองหน่อย
คงถึงมั้งปะโถแหมตัวเองยังวิ่งตกอยู่เลยตอนแรกอะเอาจริงผ่านให้ได้ก่อนเถอะค่อยมาพูด
เดี๋ยว TP ให้ก็ได้นะ
ก็รี TP สิทำไมไม่ spawn point ให้อ่ะ
ก็ TP แล้วไงเนี่ยเดี๋ยวจะกระโดดตรงนี้ไงเนี่ยตรงนี้ไงเนี่ยฉันต้องมาสอนเธอเนี่ยเธอนี่มันกากจริงๆเลย
นี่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 
เร็วๆกระโดดมา
เออมาเขียน
เก่งมากเลยเนี่ยหมาน้อย
เออรู้รู้หมาน้อยอะไรเดี๋ยวเสียง เสียงคุ้นๆคุ้นๆว่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่คือเกมปลาหมึกนะเธอเล่นไม่เป็นหรอกแต่ถ้าฉันจะสอนเธอเล่นเองแล้วกันก็คือถ้าฉันจำได้นะถ้าที่ฉันดูหนังมานะก็คือเธออ่ะจะเป็นฝ่ายบุกหรือฝ่ายจะเป็นฝ่ายไหนเอาเลือกมาก่อนฝ่ายบุกหรือฝ่ายตั้งรับ
ฟุตบอล ปลาหมึก ปลาหมึกเลย อ่ะฮะ อะไรบุก
ฝ่ายบุกเธอต้องอยู่นอกเส้นนะอยู่นอกเส้นจากนั้นเธอจะต้องเดินมาตรงนี้นะเดินมาตรงนี้จึ๊บ
อือฮึ อืม
สักฝั่งหนึ่งนะจากนั้นเธอก็ต้องวิ่งผ่านมาให้ได้นะพอวิ่งผ่านมาฝั่งนี้ได้ใช่ปะเธอก็จะสามารถเข้ามาในวงได้แล้วเธอก็ต้องผลักฉันออกหรือว่าให้ฉันผลักเธอออกถ้าเธอถูกผลักออกนะเธอเท่ากับแพ้เลยแต่ถ้าเธอผลักฉันออกได้แปลว่าเธอชนะ
อือฮึ ออกจากวงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่าเธอต้องวิ่งผ่าส่วนกลางนี่ก่อนนะโอเคไหม
คือห้าม โดนแตะเหรอหรือยังไง
ก็คือแกเธอต้องวิ่งขาเดียวนะวิ่งขาเดียวก่อนนะถ้าเธอวิ่งผ่านนี้ได้เธอก็วิ่งสองขาได้นะโดนแตะเหรอเอ้ยใช่แล้วห้ามโดนฉันแตะด้วย
อือฮึ อือฮึ
แต่ฉันจะอยู่ในวงเองนะโอเคเกมเริ่ม
ถามว่าเข้าใจไหมก็ไม่
แล้ว
โอเคแล้วไงต่อเอ้า
โอ้ยทำไมเธอวิ่งเร็วจังเนี่ย
นี่
ขอหน่อยแล้วกัน
แล้วไงต่อเข้าไปในวงนี่
เธอต้องผลักฉันออกให้ได้นะถ้าผลักฉันออกก็ชนะนะนี่เจ้าเธอเนี่ย
แล้วไงต่อ โอ๊ย ฉันจะจับแล้วฉันตีนายได้ที่ไหนอะโกง
เอาก็ฉัน game mode หนึ่งอยู่นะโทษที
ก็นายเกมหมดศูนย์ไปสิบ้านี่ทุกคนมันขี้โกงอ่ะไม่อยากเล่นแล้ว
ฉันชนะแล้วเธอก็เป็นผู้ชนะเหมือนกันเนี่ยขอบคุณนะที่มาเล่นเกมของเราเนาะ
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว ไม่ขอบคุณไม่ชอบไม่เล่นไม่เล่นของเล่น
นี่ฉันมีรางวัลให้เธอนะรางวัลอาจจะไม่ใช่เงินนะแต่รางวัลก็คือหน้าตาของ
เฮ้ยไม่เอาไม่ได้อยากดูเลยสักนิดเดียวหาทางออกดีกว่าทุกคน
นี่หันหน้ามาสินี่คือหน้าตาของฉันเองนะ
เอ้ย เอ้ย ให้ตายเดี๋ยวทุเรศชิปเลยทุกคนเอ้ยเอาเรา
ทุเรศบ้าเลยวัน
เอาดีไม่ใช่ที่นี่อ่ะ
โอเคก็ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนนะคำถามท้ายคลิปมีอยู่ว่าถ้าทุกคนถูกจับมาเล่นสควิดเกมและถูกทรมานแบบพี่ครับทุกคนจะหาทาง
โอ้โหแบบพี่แบบหวานนี่แหละ
แบบว่าทุกคนจะหาทางหนีไงทุกคนนะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe กับพี่ด้วยนะทุกคนนะอาจจะมาทำอีกนะทุกคนแล้วก็วันเสาร์นะทุกคนพี่มีลงเขาเรียกว่า story ใหญ่ทุกคนเป็น Squid Game นี่แหละนะก็เอา map นี้มาทำนั่นแหละทุกคนนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน see you again บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย